มันจะหมุนอะ
ตัดมาดิเฮีย
ไอ้สัสเดี๋ยวบอกดิ2,000นะ
2,000นะ
ต่อเลยไหม ต่อเลยไหม
วันนี้คิวกูจัดรายการว่ะมีเสี่ยวมายืนแป๊ะมาเกะกะอยู่รายทางว่ะกันคิวมึงคิดว่ามึงเป็นชายกลางยัดแม่มออกจากบ้านไปตอนบ่ายไม่
สวยครับสวยครับต่อไหมต่อไหม
น้องรอตัดเลยพี่
อายยามว่ะอยู่รวมกันเป็น MC ของแถมเลือกด่าแต่ของทู่ไม่เห็นจะสู้กับของแหลมไม่ได้ตั้งตนเป็นสารเตี้ยสารแขวงมึงบอกให้แม่เดือน140,000แต่ให้กะหรี่ตั้ง300,000นะ
อย่าเข้ามาใกล้มาก
มึงแค่นกกระจอกอ่อนหัดถ้าเลือกตั้งกูว่าคงมีแต่พวกสมันไม่หย่อนบัตร
ปากเจ็บมาก
เผาๆหน่อยเธอดูจะสัมสอน
ตายป่ะพี่
ตาย
จัดทำไมไม่เจียดเงินรับฟันมึงให้มันคมก่อนกัดเวลาแรปทำไม
ช้าๆเดี๋ยวพี่เล่นให้ก่อนก็ได้น้องเดี๋ยวระวังโดนระวัง
เตียนเลย
สำเนียงมึงออกแอะตอนกูหัดเล่นบาสน้ำนมในปากมึงหยอดแยะ
ผิด ครบแล้วบอกเขา
แหวนแชมป์กูฟังมึงแล้วมันดูวยอกูแค่ที่
เดี๋ยวระวังนะมันจะเปิดหัวพี่
ได้ได้
3กรมพละที่8กทมว่ะเน็ตเดอะเรียลเดี๋ยวไม่มีที่ให้ซบนอนจะร้องป๊อปเราก็เชิญกลับบ้านไปลบก่อนคู่แข่งมึงคือลุม39และตู่พบทอนแค่ตัวประกอบฉากแต่เสือกจะอยากจะอยู่ให้ครบตอนมึง
มันไม่ตายวะ
ได้
ขาดตีนคงนอนไม่หลับกลางดึกคงใช้แรงเยอะจัดระหว่างอดรวยกลางศึก
ปักรัวๆที
มึงคงจะนึกว่านี่เป็นเกมเศรษฐีมันน่าดีใจมากมั้งได้เสพเศษเดน
ตายพี่เลย
พี่หน่อย
ตาได้นะ
เศรษฐี ถ้าเจอแบงค์บาทจะจ้าง OB ให้ตามถ่ายพวกสมันทั้ง WOC แล้วรอคนมาแบกกระบาลให้ดูฟรีอย่าให้ถึงตายแล้วกันเดี๋ยวเฮียสูญพันธุ์แบบกูปรีใน MV เห็นมีสาวๆตาคมดูแล้วโหนกหนูไล่ตั้งแต่ขามานม
ตาย
ไม่ต้องรีบ
แต่แท้จริงคือพวกมึงเข้าตาจนเลยต้องจูนเสียงให้โหนทีเหมือนอรวีสัจจานนท์
ตายพี่ ดีนะ ผมมี
skill เขาเข้ามาแล้วเรียกตัวเองว่าเด็กแชมป์ต่างกันตรงกูดังฮิปฮอปแต่มึงดันป๊อปใส่เด็กแว้นโถควยพวกละครปาหีไม่แปลกใจทำไมพักนี้มีลูกอีดอกออกมาทีมีคนเขาบอกว่าค่ายมึงล่อและโคตรแล่เอาเงินให้กะหรี่ไม่ต้องไปล่อและโทษแม่ใครจะชอบมันช่างโคตรพ่อโคตรแม่ทำฮิปฮอปให้เสียยี่ห้อวงการดูย่อและ
สวัสดี พูดได้ สวยพี่ ตายพี่
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
โคตรแย่
ตีให้ไหม
เย็ดแม่